สวัสดีครับพี่ๆนะนะสายล่าทุกคนนะครับผมวันนี้มาดูหมายชะโดกันครับผม หมู่บ้านนานาเคยมาประจำ ของนี้ชะโดเยอะเดี๋ยวมาดูหมายครับผมตามรับชมครับ หมายนี้ครับคู่กาย ก็ไม้ปืนช่าง <laughs> จิกนาแกเหมือนเดิมนะครับผม แสงเยอะ ดูหมายกันครับ ครับผมหมายน้ำบึงรถนะครับผมหนึ่งห้าง ห้างนี้ได้มาตัวหนึ่งแล้วสี่โลครึ่ง นี่ วันนี้จะมีแต้มไหม ติดตามรับชมนะครับผม ระยะนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่ในห้างแล้วนะครับผม มานั่งแป๊บหนึ่ง ไอชโดขึ้นมาก็จัดไปแล้วครับผมเดี๋ยวลงไปเอาปลาครับผมติดตามรับชมครับขอบคุณครับ มาครับพี่นะ เรามาเอาปลา ชโดกันแต่อยู่ตรงนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม ผมว่าปล่อยให้มันนอกก่อน รู้มันนอกยังเดี๋ยวลงไปเอาครับผมแล้วติดตามรับชมนะครับ เอฟแต่ขึ้นมาแล้วครับผม โลครับผม โอเค นี่ไหมครับสี่โลครับผม ตามแล้วครับผม แจ๋วครับผมชั่วโมงหนึ่ง ตัวมาแล้วครับ เดี๋ยวเก็บเอานะครับ ระยะนี้เราก็ได้เอาขึ้นมาแล้วครับผม เทียบเท่ากับปืนเดี๋ยวเดี๋ยวมาชั่งดูครับผมว่าได้กี่โลกัน ไอเอฟเลยนะครับ ตัวที่สองของ ห้างนี้นะครับผมเท่ากันเลยตัวที่แล้ว เดี๋ยวใหญ่กว่านี้นี่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวมาชั่งดูครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับ สงสัยตาชั่งจะแข็งครับผม สามโลสามเอง แค่นี้ก็แจ่มแล้วครับผม ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณพี่นานาสายล่าทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่นานาสายล่าครับผม ขอบคุณครับ ไปครับได้เวลากลับบ้านกัน รับไปตัวเล็ก ที่โรงเรียน เดี๋ยวไปกลับบ้านพักผ่อนคืนนี้สู้งานต่อครับผม พรุ่งนี้ค่อยลุยใหม่ โอเคแล้วครับผมวันนี้ ขอบคุณครับ กลับบ้านกันครับผม กลับไปรับไปตัวเล็กกัน ครับคืนนี้ลุยงานต่อเวลากลับบ้านแล้วครับ
One, two, three, four.
ครับ ทางก็จะวิบากหน่อยนะครับ ไม้ก่อนก็ไปเข้าไปลุยได้ครับผมช่วงนี้ เดี๋ยวภาษีแพง <laughs> ของที่ปลูกกล้วยปลูกอะไรใส่ไม่ให้คนเข้าไปนะผมต้นไม้ใหญ่ๆก็โละทิ้งหมดโกยลงน้ำน้ำเจ็ดแปดเมตรนะครับผมก็พอได้ยิงเป็นห้องนี้แล้วครับ ทำกระทบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเพื่อนๆพี่ๆนานาสายล่าทุกคนขอบคุณครับผม